ค่ะพรรคเพื่อไทยก็เปิดศูนย์ประสานงานเขตห้าจังหวัดขอนแก่นนะคะเพื่อเตรียมพร้อมการเลือกตั้งค่ะโดยมีประธานสส เดินทางมาเปิดงานนะคะพร้อมระบุค่ะว่า พร้อมสู้กับทุกพรรคนะคะส่วนทางด้านของอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการโฟนอินเข้ามาขอให้เลือกพรรคเพื่อไทยค่ะจะได้กลับมาช่วยแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนได้ นายพายัพชินวัตรประธานสสภาคตะวันออกเฉียงเหนือพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายอดิศรเพียงเกตอดีตสสขอนแก่นพรรคพลังประชาชนพันตำรวจโทสมชายเพศประเสริฐสสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคและสสจังหวัดขอนแก่นรวมทั้งสสจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาร่วมงานเปิดศูนย์ประสานงานเขตห้าจังหวัดขอนแก่นที่อำเภอบัวใหญ่ พร้อมกันนี้ยังเปิดตัวนายนาวีศรีนุชศาสตร์ผู้สมัครสสคนใหม่ของพรรคเพื่อไทยซึ่งวันนี้ประชาชนในอำเภอบัวใหญ่และอำเภอข้างเคียงก็เดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากและเมื่อถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายพายัพในฐานะประธานในพิธีก็ได้ทำการเปิดป้ายศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการพร้อมระบุว่า พรรคเพื่อไทยเตรียมความพร้อมไว้อย่างเต็มที่สำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าโดยมั่นใจว่าจะสามารถได้รับชัยชนะในภาคอีสานครบทุกจังหวัดและก็ไม่กังวลกับพรรคภูมิใจไทยที่จะเป็นคู่แข่งสำคัญในการชิงพื้นที่ภาคอีสาน
คือเราไม่ใช่ทำงานมาวันเดียว เราปลูกต้นไม้มาตั้ง เจ็ดแปด ปีแล้ว ต้นไม้ของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะงอกงามออกลูกออกหลานแล้ว นะฮะตอนนี้ก็เพียงแค่เติมปุ๋ยเติมน้ำแล้วก็ขยายฐานขยายพันธุ์ก็เจริญรุ่งเรืองมาวันนี้สสอีสานของเราเนี่ยแข็งแรงมาก ทุกๆคน แทบจะทุกๆเขตผมค่อนข้างจะมีความมั่นใจไม่ว่าจังหวัดอะไร
พร้อมกันนี้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้โฟนอินเข้ามาทักทายกับประชาชนที่เดินทางมาให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยว่าจุดประสงค์สำหรับการเปิดศูนย์ประสานงานที่อำเภอบัวใหญ่ก็เพื่อต้องการเป็นสื่อกลางในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่โดยหวังว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาของประชาชนได้อย่างเต็มที่และถ้าประชาชนอยากให้ตนกลับมาบริหารประเทศก็ขอให้เลือกพรรคเพื่อไทยเพื่อจะได้เป็นตัวแทนในการบริหารประเทศ
ครับวันนี้ทราบว่ามีการเปิดศูนย์ประสานงานที่อำเภอบัวใหญ่ โดยสส ของพรรคเพื่อไทยนะครับมีท่านสมชายเทพประเสริฐ นะครับมีคุณประเสริฐจันทราลวงทอง แล้วก็ผมไม่ทราบคนใครมาบ้างมองไม่เห็น ก็มีคุณพายัพมามีคุณพร้อมพงศ์โฆษกพรรคมา มาเยี่ยมเยียนพี่น้องแล้วก็ตั้งศูนย์ประสานงานเพื่อพี่น้องมีอะไรที่ปรึกษามีกันได้นะครับ พี่น้องครับ วันนี้พี่น้องก็คงเป็นที่ทราบกันนี้ว่า ผมอยู่แก้วเป็นม่วงนี่นะครับพี่น้องทุกคนโดยเฉพาะพี่น้องภาคอีสานพี่น้องภาคเหนือเห็นใจผมเป็นพิเศษ ก็ออกมาช่วยกันในหลายรูปแบบ พี่น้องครับรูปแบบที่มั่นคงที่สุดนะครับที่ต้องช่วยกันก็คือว่า ทุกครั้งที่เลือกตั้งช่วยเลือกสสให้ผมด้วย ไล่คนที่มันออกจากผมไปต้องอย่าเลือกมันนะครับว่าตรงนี้เนี่ยตอนมันมาหาเสียงมันจะบอกพี่น้องว่ามันจะเอาผมกลับแต่เวลานี้มันคาบมันอยู่ฝั่งที่มันไม่ยอมให้ผมกลับ เท่ากับมันทรยศต่อพี่น้องไปโกหกพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องช่วยเลือกสสให้ผมเยอะๆนะครับท่านเลือกสสผมเยอะๆเลือกตั้งคราวหน้าเกินครึ่งนึงเนี่ยผมได้กลับบ้านแล้ว นะครับ นะครับควรจะขอให้พี่น้องช่วย ผมเนี่ยถามว่าผมขอพี่น้องช่วยแล้วผมจะกลับไปไปช่วยแล้วพี่น้องผมตั้งใจไว้แล้วครับมีทำการบ้านไว้เยอะแยะเลยนะครับว่าจะช่วยพี่น้องเกษตรกรปลูกข้าวข้าวยังไงพี่น้องยากจนพี่น้องมีหนี้สินจะพักหนี้ให้พี่น้องอย่างไรเนี่ยเตรียมไว้หมดแล้วครับ นะครับ เตรียมไว้หมดแล้วนะเพื่อเพื่อแก้ปัญหาให้แต่พี่น้องคนโคราชไม่ค่อยมีใครเป็นเป็นหนี้เป็นสินบ้างเนี่ย มีหนี้มีสินบ้างไหมโคราช โอ้ นึกว่าไม่มีโด เอาละไม่เป็นไรเพราะเรากับเราช่วยกันพี่น้องช่วยผมผมช่วยพี่น้อง นะครับเราช่วยกันในเมื่อคนรักกันห่วงใยกันกลับไปหากันเราก็ต้องมีอะไรที่จะต้องให้ความสุขซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องให้ผมกลับไปสู่แผ่นดินเกิดอย่างมีความสุขผมก็จะเอาพี่น้องให้อยู่ในแผ่นดินเกิดด้วยมีความสุขเช่นกันนะครับเรื่องหนี้เรื่องสินการทำมาหากินเรื่องลูกหลานเรียนหนังสือเรื่องยาเสพติดผมจะจัดการให้หมดนะครับขอให้พี่น้องเอาผมกลับบ้านให้ได้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องใช้ศูนย์ประสานงานนี้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับให้สสของเราได้มีรับรู้ปัญหาของพี่น้องเอาเก็บไว้วันนี้เราไม่ได้เป็นรัฐบาลพอเราเป็นรัฐบาลเราจะได้แก้ไขกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับขอขอบคุณสสทุกคน
ด้านนายอดิศรในฐานะอดีตสสจังหวัดขอนแก่นก็ได้กล่าวทักทายกับประชาชนว่าแม้จะไม่สามารถทำงานให้กับประชาชนได้ในขณะนี้เนื่องจากถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีแต่ตนมั่นใจว่าสสของพรรคเพื่อไทยทุกคนจะสามารถแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับประชาชนได้ดังนั้นถ้าหากมีการเลือกตั้งใหม่ก็ขอให้ช่วยกันเลือกสสของพรรคเพื่อไทยซึ่งจะทำให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน
ผมชื่อว่านายอดิศรเพียงเกต เดี๋ยวนี้ชะตาชีวิตตกต่ำ ไปสมัครผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้ครับ ไปลงอบตไปเลือกสสสวบ่ได้คือพี่น้อง ผมบ่มีความผิดหยัง บ่ได้ไปลักไก่ บ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้ความผิดต่อบ้านเมือง แต่ว่า ความผิดนั่นผมอยู่กับพ่อใหญ่ทักษิณชินวัตร พลเอกสนธิบุญยกลิน ผู้บัญชาการทหารบกทำการรัฐประหาร เมื่อวันที่สิบเก้ากันยาปีสี่เก้า หาเรื่องใส่พ่อใหญ่ทักษิณสี่หาอัน เดี๋ยวนี้บ่หาหาบ่ได้จักอัน โค่นพ่อใหญ่ทักษิณ ในขณะที่ทักษิณชินวัตรไปต่างประเทศไปสหรัฐอเมริกา เดือนกันยานี้ครับ เช่นเดียวกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกำลังเดินทางไปอเมริกาเดี๋ยวนี้ แต่ทักษิณไปอเมริกาบักบังปฏิวัติเว้ยบักบังเนี่ย ทหารนี่ ผมเคารพทหารแต่เคารพทหารที่บ่ทำการปฏิวัติ ขันบางใดเหตุการณ์ปฏิวัติเป็นศัตรูกับนายอดิศรเพียงเกต พ่อใหญ่ทักษิณเล่าไปทำหน้าที่แทนพี่น้องอยู่อเมริกา คนอยู่ในเมืองเป็นผบ.ทบ.ทักษิณเป็นคนตั้ง เมียนผ้าเข่าทักษิณครับ หาว่าเล่าโกง หาว่าเล่าบ่จงรักภักดี หาแนวสัมปีใส่ครับ ที่ว่าไม่จงรักภักดีเดี๋ยวนี้พนักงานอัยการก็สั่งไม่ฟ้องไปหมดแล้ว ที่ว่าโกงเดี๋ยวนี้ก็หาไม่ได้ว่าโกงอะไร มีเรื่องเดียว เมียเล่าซื้อว่าคุณหญิงพจมานชินวัตร ไปซื้อที่ดิน ในจากกองทุนฟื้นฟูประมูลถูกต้อง ให้ราคาสูงกว่าราคากลาง ศาลตัดสินว่าผู้ซื้อกับบ่ผิด ผู้ขายที่ดินให้คุณหญิงพจมานกับบ่ผิด แต่ว่าผู้เป็นผัวเส้นยินยอมผิดพะนะ
ขณะที่นายนาวีว่าที่ผู้สมัครสสเขตห้าจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าถ้าตนได้เป็นสสจะทำงานในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชนอย่างเต็มความสามารถและจะตอบแทนประชาชนด้วยการแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ของประชาชนในปัจจุบันให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้